กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เผย ไทยยังไม่พบเชื้อฝีดาษวานรสายพันธุ์ที่ระบาดในทวีปแอฟริกา และได้ร่วมกับห้องปฏิบัติการเครือข่ายกว่า 62 แห่งทั่วประเทศ เตรียมพร้อมรับมือ หากเกิดการระบาด สามารถรายงานผลได้ภายใน 24 ชั่วโมง โดยเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2567 นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เปิดเผยว่า กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ร่วมกับกรมควบคุมโรค ได้ติดตามสถานการณ์สายพันธุ์ของเชื้อฝีดาษวานรในประเทศไทย ด้วยการสุ่มตรวจทางห้องปฏิบัติการมาโดยตลอด ล่าสุดการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมจำนวน 191 ราย ผลการวิเคราะห์แบ่งได้เป็น 8 สายพันธุ์ย่อย โดยพบสายพันธุ์ย่อย C1 มากที่สุด คิดเป็นสัดส่วน 85.34% และรองลงมาค่ะคือสายพันธุ์ย่อย A21 5.76% และพบว่าสายพันธุ์ย่อย C1 เป็นสายพันธุ์ที่พบส่วนใหญ่ในประเทศไทย ซึ่งแตกต่างจากในช่วงแรกของสถานการณ์ระบาดที่เป็นสายพันธุ์ย่อย A2 ทั้งนี้ค่ะบ่งชี้ถึงการวิวัฒนาการของไวรัสที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับการสะสมของการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้น เพื่อปรับตัวตลอดเวลา โดยสายพันธุ์ย่อย C1 ค่ะ ถือว่ามีความรุนแรงน้อยกว่าสายพันธุ์อื่น เมื่อเทียบกับสายพันธุ์เคส 1 ที่มีการระบาดอยู่ในทวีปแอฟริกา โดยเคส 1 ค่ะมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 10% ในขณะที่เคส 2 ทั้งเคส 2A เคส 2B ซึ่งรวมถึง C1 มีอัตราการเสียชีวิตต่ำกว่าเพียง 1% โดยทั่วไปค่ะเคส 2 รวมถึง C1 มีลักษณะการแพร่เชื้อที่ไม่รุนแรง และมีอัตราการเสียชีวิตต่ำในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันปกติ และในปัจจุบันค่ะได้จำแนกไวรัสฝีดาษวานรออกเป็น 3 สายพันธุ์หลัก คือเคส 1 เคส 2A และเคส 2B ค่ะ อย่างไรก็ตาม กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ยังคงเฝ้าระวังสายพันธุ์ของเชื้อฝีดาษวานรในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทราบแนวโน้มการระบาด การกลายพันธุ์ และการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ ซึ่งจะช่วยให้กำหนดมาตรการควบคุม และป้องกันโรคได้อย่างเหมาะสมและทันการค่ะ